สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บ่าวบอยขวัญชัย Channel เอฟ ซี ของพี่ฮอดินที่อีสานนะครับวันนี้บ่าวบอย ขวัญชัยครับ กับพี่ฮอดินที่อีสานครับ พากันมาเลาะยกสะดุ้งกับคุณวิโจนะครับผม ฝากติดตามนี้ด้วยครับ น้ำมาหลายก็หมู่บ้านนี้ครับผมมาเบิ่งน้ำกันครับว่าสิมีปลาบ่ครับฝากติดตามนี้ด้วยครับสวัสดีครับ
มันเฮามันเฮาก็ไหล
ช่วงนี้เป็นช่วงโซเลครับพี่น้อง
ยังหรอก
<laughs> พี่จอยกับมาหอดแล้วครับกับพี่หนูครับเพิ่งมาหอดเพิ่งจอดรถครับ เมื่อวานนี้ได้ว่า
เออยังมาเศร้าอันละ
ได้แต่ตอนเช้า
ตอนบ่ายบ่มีหยัง
มันน่าจะคืนหันอยู่ได้ยอดพันมันทั่วกาด มันน่าจะคืนมองหันอยู่ โอ้ยเอามองมาใส่เนาะ ไปเบิ่งปลา
พี่ให้ดินที่อีสานยกสะดุ้งครับ เสียงดังแน่เด้อพี่น้องครับมีแต่วัยรุ่นขี่รถพี่น้อง <laughs> วัยรุ่นขี่รถครับเสียงดังแน่เด้อครับ <laughs>
ของบอดมา ของมีบอดมานี่
มัน ติดถนนใกล้ถนนครับพี่น้องครับ
ฮะ บ่แม่น
ฝั่งนี้ก็เป็นจังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม พูนครับ เป็น อาเซ่ขันนะครับผม ครับผมมองรถ นะครับผมมองรถอยู่นะครับผมผมมองข้อสะพานขาวๆนะครับผม
ได้บ่ใส่กง
มองหันจะเป็นจังหวัดอำนาจเจริญครับมองบ้าบอยอยู่นี่เป็น
กุ้ง โอ้ย
จังหวัดอุบลนะครับผม ติดเขตกันครับ พี่น้อง ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยขวัญชัย Channel นี่เด้อพี่น้องผม กับพี่หดินทินอีสานนะครับ มาเบิ่งพี่หดินยกสะดุ้งครับผมมือนี้ครับ ครับ
ครับ
มื่อนี้มาเลาะเบิ่งหมายยกสะดุ้งครับมาเลาะเบิ่งครับผมมาเลาะเบิ่งพี่น้องบ่รู้ว่าสิมีป่าบ่ครับ น้ำพึ่งแง่พึ่ง
ประโยชน์
ฮะ
บ่ไปมองเพื่อน
ไปแล้วครับมัน
ไปซ่อมเบิ่งแล้วครับเมื่อกี้นี่
บ่คือเว้ยผมว่า
มาเบิ่งครับว่ามันสิมีป่าบ่นะครับน้ำพึ่งแง่มาหอดครับ หลังจาก เบิ่งมือว่านนี่ครับผมหลังจากเบิ่งมือว่านนี่อยู่อายุ หมองก้นท่อครับผมเบิ่งบ่าวบอยสิซุ่มให้เบิ่งครับ เมื่อวานนี้มาเบิ่งอยู่หม่องก้นท่อน้ำไหลนี่ครับผมหม่องป้ายสีเหลืองๆครับ นี่ครับผม น้ำบ่ทันได้ไหลเข้าหลายครับแต่ว่าตอนนี้น้ำ น้ำแง่หลายเติบแล้วครับผม มันมีน้ำแง่แล้วล่ะครับ แต่ว่า
ครับ
ไม่รู้ว่ามีปลาพอครับผม
ปลาเข็งมันคือบ่ติดสะดุ้งผม
นี่นี่นี่ปลาไอ้เบิ่งที่ ปลาอันบ่อนมาอยู่นี่ ห้อยดินยกสะดุ้งครับ สิบ
เป็น
สะดุ้ง
เป็นตาประหลาดแห้งขนาดตอนไปโยนโยนพอไต่น่ะ พ่อไข่กันลังบ่ทันในกลางสะดุ้งครับ ปลาฝันกันมาบุมบัมบุมบัมไปโยนปลาฟ้ากลางฟ้ากลาง
เอาบ่
แม่นเห็นหางตีปัวปัวมาเลย
บ่ถ้าไปกลางแต่บ่มีปลาอหย่างมาถือ
บ่
เหมือนเป็นหล่อเฮาอีหยังสักอย่าง
โตใหญ่พร้อมเด้ปลานั่น
ปลามันอันนี้อยู่บ่จากมันบ่บ่ทันมีปลาหน่อยเลยอันมีแต่ปลาใหญ่มาก
ข้อยละงึดว่าเอาอีหยัง
มันมีแต่ปลาใหญ่มากมันก็เลยอันนี้ มันนี่เอาสะดุ้ง
ว่าขนาดเขาเพราะว่า ปลาบอน ปลาปลาเข็งปลาซิวยังบ่ถือ
ได้บ่ได้ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องครับ มาเลาะเบิ่งครับผม มาเลาะเบิ่งเลาะหาอยากหากินไปสละครับผมพี่น้องครับ เห็นน้ำมากก็อยากยกสะดุ้งให้พี่น้อง ได้ม่วนได้ซื่นได้รับชมไปนำกันครับพี่น้องครับ
ตอนแรกนี้โอ้ปลาก็ได้
ต่างคนก็ต่าง ยืนหาหม่องครับผมพี่น้องยืนเบิ่ง พิจารณาซ่อมพี่น้อง
แปลกเนาะ พิสดารคัก
น้ำต้องหลายกว่านี้คุณนะ
บ่บ่เกี่ยวหรอก
มันพิสดารตรงที่ว่าน้ำไหลแล้วก็ปลาก็บ่อน บ่อนทางสนุกจังได๋ บ่มีอิหยังมาถือ
เพราะงี้เราใส่หมองอยู่หั่นแล้วก็ว่ามันบ่ถือสู่เราว่าสู่ปีน่ะหมองหมองนี้เราใส่อุ้ยเราว่าเอานี่ก็บ่หมด มองเรา มื้อนี้ฝากตอนพี่น้องเบิ่งชมบรรยากาศครับ บรรยากาศบรรยากาศ มันมันตื่นสะดุ้งเฮาบ่จัก ขอบคุณ เอฟ ซี เด้อนะครับผมขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณพี่ๆนาๆนะครับหมดทุกหม่องทุกบอนด้วยครับที่เขามารับชมแล้วก็คอมเมนต์ครับ ให้ความอบอุ่นนะครับแก อ่าสองไอ้น้องครับ บ่าวบอยขวัญชัย Channel ครับส่องของไอ้ไส้กับบ่าวฮอยดินดินอีสานนะครับเออบ่มีบ่าวไหมพี่น้องฮอยดินถิ่นอีสาน <laughs> อื้อ ปลายังละบัดนี้โอ้ โอ้ตัวละโลพี่น้องใส่ละอายมาเบิ่งเนี่ย
ปลาสลิด
ปลากระเดิด
กระเดิดไงอืดพุ่นน่ะ นี่บ่ตัวมันบ่อนพี่น้อง ปลากระดีได้นะโอ้งามครับพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ ขีบเพิ่นครับปักแดงเลย
นึกว่านึกว่าปลา ก็ได้
เออเขาตอนแรกคนก็นึกว่าปลากระไทยติดที่กัน ทั้งคนกับกำลัง กลางสะดุ้งครับ กินคุลุนคุลุนคุลุนมาอยู่วะ คนครับทั้งคนเพิ่นกับกำลังกลางจอครับ
มันยามเนาะ
โอ้เสียงอันเพิ่นยามมอง อย่างทั้งคนเพิ่นกำลังกลางจอครับกลางเวทีครับผม เออโอ้ย
ผมลง ปล่อยหน้า
ปล่อยเขาไปได้ไหม <laughs> ไปแล้ว
วิธี
ถึงอีกกระมานอีกแล้วนี่ <laughs> อายเป็นใจหม้อพระปะขาวว่ามีมีแต่ปลาเข็ง เนาะ เนาะมันก็มาใส่หาอยากหากินครับคือกันนะครับผม พี่น้องมาเบิ่งเทพี่ประจำช่องครับ ปลาเข็งเราตัวใหญ่ๆกันยังวะ ปลาเข็งติดม่องสี่สี่เส้นเนาะมีแต่ตัวใหญ่ๆ ว่ามันปลาเข็งเทศเอาโลด
มันออกมาจากบ่อเลี้ยง
<laughs>
ตัวมาเจ็ดสะดุ้งแน่นอน
ตัวใหญ่อีหลีเด้คือจังปลาเข็งเทศเลย
ตัวตัวนี้หน่อย
ที่เฮาดินยกสะดุ้ง
เก่งหน่อยว่ามันเดี่ยวลึกลับลึกลับ โอ้ยมันก็นี่
ปลามันรอดจังหวะ มันรอน่ะ ฝนซัดมาอีก ฉันฝนตก
มื้อนี้บ่มีหยังเด้อครับผมพี่น้องบ่ว่ากันน้อนะครับเอาบรรยากาศเอาการหาอยากวิถีชีวิตหาอยากหากิน
แดด
เอาลงตัวหนาสิดู
ของคนอีสานบ้านเฮานะครับ
เอาลงตัวหนาแถวน่ะ
ฝากตอนพี่น้องเบิ่งครับผม <laughs> จึงเป็นกำลังแปลงครับแปลงหาหม่องวางสะดุ้งครับพี่น้อง
คือว่าบักล่างเนี่ย ว่าอย่างแล้ว เดี๋ยวว่างเขาโลดเฮ้ยมันเป็นหยัง
จะไปเบิ่งนำกันครับ
ว่างได้
ที่ หนังมันปลาเข็งหน่อยหนังกระแลน
ไปเก็บเห็ดบ่
ไฟนี่แตกมันผู้น้ำใสค่ะ
บ่มีดอกครับพี่น้องครับ
ฮะ แม่นบ่
ตอนนี้มันน้ำใสมันคืออย่างนี้
บ่มีดอกครับผมมื้อนี้บ่าวบอยพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งหมายซื่อๆดอกครับ
ปกติ น้ำไหลซ้ำนี่มันมีปลาเหรอดินี่ เม็ดซีรี วันนี้วัน
ฝากตอนพี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อนะครับผมเอาปลาอหย่างไรไอ้โจ มีเจ้าเฮ็ดหยัง
ปลาหิน หรือว่าดึกหิน
ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผม ฝากตอนพี่น้องเอาบรรยากาศรับชม บรรยากาศครับ เบิ่งหมายครับยกสะดุ้งครับมื้อนี้ครับ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องผมขอบคุณหลายๆครับ
ต้องหาให้พ่อไปขึ้นอยู่ครับ
ต้องรอน้ำอีกบ่